สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดหลุดงานสั่งนะครับตัวนี้มีดหลุดจองนะครับ เป็นมีดแคม12 นิ้วนะครับใบกว้าง 2.5 นะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กซับ9นะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นใบ 12 นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ใบกว้างสุด 2.5 ครับใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงลายนะครับ 5.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้งานสั่งทำ 1,500 นะครับเปิด ซิลนะครับวันนี้ 1,100 รวมส่งนะครับปล่อยงานหลุดนะครับ 1,100 รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาพิมพ์ได้เลยนะครับ 1,100 รวมส่งนะครับ ใบกว้างเป็นพิเศษนะครับตัวนี้ 2.5 นะครับ